โอ้ย ยังเจ็บแขน ยังเจ็บแขนข้างนี้อยู่ ไปเจาะเลือดไหม ไปเจาะเลือดด้วย คุณหมอสวัสดีค่ะ คุณหมอ คุณน้องหมอ คุณน้องหมอ ขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณไทยบันเทิงชาแนล ไทยบันเทิง โอ๊ย อ่านผิด อ่านถูกไปทั่วเลย ตาลายอะ พี่ไพ พี่ไพ ว่าซั่น ครับ ป้าไพ ว่าซั่น เอ้า ขอบคุณทั้ง 19 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณค่ะ หิว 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 หิวไหม หิวมากเลย ช่วงอบเนื้อก็สิหั่น ล้างผักล้างหยังไว้เนาะ เครื่องไว้ แล้วออกมาก็ยำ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  ผมยังเด็กน้อยๆ อยู่ ครับพี่หมอ ว่าซั่น บู๊ย ผมยังเด็กน้อยๆ คุณน้องหมอมาฉีดวัคซีนไว้ให้ลูกแผนข่อยในเด้อ ได้เจ้าแล้วเจ้าแล้วแรงเหลือน้องมัน19นาฬิกาแล้ว ข่อยมาฮอดข่อยบ่เฮ็ดหยังยายข่อยขึ้นเตียงเลย ข่อยบ่ไหว เฮ็ด เบอร์กามอดหลายเฮ็ดฮอดหูฟังเสียแม่ยาย หูฟังเสียไปอันหนึง มื้ออื่นจะได้ไปหาซื้อใหม่เด้นี่บ่ซั่นบ่มีหูฟังฟัง จักว่าเสียไปได้จังได แบบ เบอร์แบบบ่รู้เรื่องอะแหม เบอร์คัก ว่าตั้งแต่เจ้าของไหวไหวไหว ใจมันสู้แหม แต่สังขารบ่ให้เนาะ มันผู้ใดเนาะนี่เนาะอัน เฮ็ดหยังกินแลงเนาะเอื้อยมื้อนี้ว่าซั่นว่า สมศักดิ์ทอง สีทอง สวัสดีจ้า สวัสดีขอบคุณหลายๆเด้ออัน พี่สิพาอันหยังก็เขาเอิ้นอัน เฮ็ดแบบผ้าอันน่ะ หมูสามชั้นไหม หมูสามชั้นหมูติดมัน ข้าวก็บ่ได้หุง บ่หุงดอกกินมันเล่นๆนี่ล่ะ